สวัสดีกับพี่น้องชาวเตยทุกคนวันนี้พุ้มก็ก็ประกุณทุกคนตีให้กำลังใจพุมได้ทีเป็นกำลังใจไม่ว่าอ้คนแก่หรือว่าลูกป,ป้านาผุ้มก็ก็ประกุณกอกมากับที่ผุมได้มีแรงสู้ต่อไปเพราะุมไม่ได้รับความเป็นธรรม กัรเดี๋ยวผมนีมาผมไม่ได้ปล่อยเลยนะครับจริงๆตูผมก็ไม่ได้มากมากไม่แต่เี่ผมผมนีปล่อยผมยาห้รู้ผมไม่ได้รับความผิดรมผมจำนังชื่อซึ่งกระดวงอยู่รมไปไล่จะบับมากไม่เลยคือแต่ก็ไม่เคยได้มีการตอหรับผมจำว่าคดีผมนี่ครับผมนึ่งเดียวกับแต่ไม่ได้รับการประกันตัวพี่น้องเลว,ว่าความอยู่จำยังไม่ไอายาการบอย ก็อะไรอย่ากันพุ่งเป็นปั้ปนครับเล,ล,ละด,บละมมดนะ้บตำลวจจ่าติ๊กจนันเกลียวทีรุดจันเกลียวครับเละด้าแล้วจ่าติ๊กส้มหมิดครับกระดานติ๊งส้มใหญ่หนุนเกลี้ยงแลยพอจะรวด ก็ได้รับการประกันตัวอย่างการตั้งไม่ไม่ฟ้องรับตั้งดีๆเดีเป็นผู้หวางเป็นวันนี้ผมมีสำหรับความจริงกับพี่น้องทุกตุกคนว่าวันนั้นอายการบอยเป็นคนตู้มาจ่ายตัวรับประดานจริงตัววาผมนายผมไปช่วยว่าล้านก็ตุกปลอเอาตุกอาอมแต่ผมไปผมเละแล้วว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจ ก็ว่าจงเลยเหลียบรเลยแล้วแต่จริงก็ไม่ได้แจงครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาทิพตปล่อยจะลวดมกลายยาทิพตแต่โรคไอพุ่มก้าวไปไปอุ้มบอกไม่จะตําำวุเป็นจจนเป็นจจนแน่นอนไอพุ่มไปคือแแ้นเลยแกนไหลไอพุ่มไปไปตึ้งเจอบตำาุวมกับสินี่ไออาการพุ่มปัดเป็นคนใจพุ่มพุ่มไปกับไอ้การบ่อือ ประธานติ้งนั้นตันโตมาบอนี่มาปลิเกลปุ่มปุ่มเรื่องยาเสพติดปุ่มไม่เคยโตคดียาเสพติดแม่แต่ทักคดีเดียวกับและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดแต่งตั้งมาหลุดยากไม่เคยกินเหล้าไม่กับพวกยาเสพติดกับปุ่มกินปุ่มหลุดยักแต่ปุ่มไม่เคยขายกับไม่เคยกล้าเลยยาเสพติดตีว่าปบตีว่าตำรวจขึ้นมาจุดประทางรับยาเสพติดก็เกี่ยวไม่อยากกับปุ่มกับ ตัวด,ดีนี่เละเดีวตำรวจไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวีดามันผมโดยจะพอเลยครับไปถึงกับยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิงเอ็นเอ็มเจ็เก้าสิบวานัดกับแต่ผมนับได้พี่นองเจา้าเตยนี่แหละเ้าว่าตำรวจเป็นแบบนี้เป็นโจรดีว่าเพนนี่นก็ตั้งใจมาฆ่าแล้วแต่ผมไม่ล้ากับตั้มเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับตีเ็นผม ผมตื้อแล้วผมยิงตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิงเพราะผมเพราะผมไม่ได้เป็นชัตรูปเขาเก็มีโลมีมีเมียมีกรอบครัวตามก็เลยได้เลยครับคนแด่ยบลังตอนใหม่แต่วิ่งปุมันครับที่ผมอยังเอาไปน้องเจ้าเจ้าบวันนี้ว่าการร่วงยุติธรรมความเป็นตั้มไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงช่วยเอาอายการบ่ยจ่าติ๊กจ่ามิดประธานติงปวารณาด ไปดำเนิกนการดีแล้วผมจะกลับไปมอบตัวตันทีเลยครับได้ไปอยู่กันไหนนู้ปุก็ได้ไป,นนนม,ไปมอบตัวดำเนิกนการตามกฎหมายก็ให้พี่น้องชาวาเต้ได้หลับสาบกันวะเนี่ยกฎหมายเต้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวตึ้งอีกอย่างนึงวะอยากนี้ก็ครับก็บ่แม่ชาวาเต้ทุกคนว่าอย่าไปเล่งตึ้งตันตัดสินเลยครับเฮกามาดำเนิกนการตามกฎหมายแลย้ว อย่าไปปูดต ah ึงเอาแต่เลื้ยงผมพ่อครับพี่น้องก็ประคุณมากๆครับ